สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family นะครับ ดูภาพครับพรมในบ้านเปียกหมดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์นะ ว่าบ้านลุงเด่นเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนก็โอ้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเยอะเลยนะครับนะ ว่าเป็นยังไง วันนี้ที่เชียงรายแดดร้อนเหมือนเดิมครับ แดดยังแบบอบอ้าวเหมือนเดิม แต่ว่าไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่านะวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตสถานการณ์ว่าหลังจากที่น้ำท่วมบ้านมีอะไรที่เราเสียหายบ้าง เดี๋ยวพาเพื่อนไปชมกัน ช่วยกันทำความสะอาดบ้านจนถึงเที่ยงนะครับ สวัสดีครับยาเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> อย่ามาเจอเจอบ้านอ่าก็มาดูหน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง ไปหลับมาหรือไปทำอะไรมาเนี่ย
ทั้งหลับ <laughs> ทั้งทำความสะอาดค่ะก็เสร็จละ
เออ
แต่ว่า
นะ
ค่ะ
คือสรุปให้ดูหน่อยวันนี้เอ่อโซฟาเรามันมีขาเขาเรียกขาอะไร
ค่ะ ไม่เป็นไรตาม
โซโซฟาไม่เป็นไรเพราะเขามีขาสูงนะครับ น้ำน้ำเข้าไม่เป็นไร
แต่ก็เกือบเกือบเกือบเป็นแต่ว่า
อ่า
ตัวนี้
แต่ว่าไอชุดบิวทีวีเนี่ย ซื้อมาสองหมื่นสี่แล้วแต่ตอนนี้คือ มันอาจจะโดนน้ำตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะมันมันก็เริ่ม
ถ้าปีสองปีมันอาจจะ
ไม่ต้องปีสองปีแล้วลุงเด่นมันอ้าแล้วเนี่ย
เออเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ครับ นี่อ๋อมันเป็น
อ่าเดี๋ยวเราเอาไดร์มาเป่าก็ได้ให้มันแห้งเร็ว
นี่นะ มันอาจจะโดนน้ำจนถึงระดับนี้มันน้ำมันมันซึมไปครับ น้ำมันซึมเข้าไปนะครับแต่ว่าตรงนั้นไม่เป็นไร ตรงนู้นก็ไม่เป็นไรนะครับ จะมีโดนนิดหน่อยตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนอื่นไม่มีความเสียหายอะไรนะ เพื่อให้ เอฟ ซี เพื่อนๆได้สบายใจ หรือว่าเป็นห่วงเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ขอบคุณมากที่ทั้งทักมาให้ลุงเด่นทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็กลัวบางคนก็กลัวแบบว่า
อ่า
พื้นมันจะ
อ่า เขาบอกว่าบางทีข้างบนไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นลามิเนตนะครับ มันเป็นกระเบื้อง
ค่ะเป็นเป็นลายกระเบื้องค่ะ
เป็นลายกระเบื้องนะพาพาพาไปดูหน่อย นะ ข้างบนนี่เป็นลายกระเบื้อง ถ้าจะเสียหายก็อาจจะมีตู้เสื้อผ้าตู้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้มันไม่ใช่เป็นลามิเนตเนาะ มันเป็น
แต่ว่าที่นอนยายก็มือหาตาก
ตากหมดเอาของย่าเปียกหมดห้องหอมแล้วครับ
ยา
ตอนนี้ ผมมานอนกับห้องย่านี่ ดีเมื่อคืนไม่ได้เอาปลั๊ก ไม่ได้เอาปลั๊กอะไรมาวางอย่างนี้นะงั้นไฟดูดย่า ตรงนี้องศาไม่ได้น้ำมันไหลเป็นนองเต็มนั่นเลยย่าฝันแบบ <laughs> ฝันว่า
นอนนอนเล่น
ไปว่ายน้ำ <laughs> ฝันว่าอ่ะ เรามาดูข้างบนเราหน่อยสิร่องรอยความเสียหายมีอะไรบ้าง ตรงนี้พื้นตรงนี้มันเป็นกระเบื้องครับ ไม่ได้รับความเสียหายนะ แล้วก็น้ำมันก็ไหลลงตรงนี้ ฝ้าตรงนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่เสียหาย ไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรสักอย่างครับ นะ สบายใจอยู่ เรามาดูข้างบนหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็อาจจะให้ช่างมาทำนะครับ มาใส่รูใหม่ นี่น้ำนองเต็มนี่เลยเมื่อเช้านะ เปิดไฟหน่อย
นี่ก็แห้งแล้ว ในห้อง
ฮะ
ในห้องก็แห้งเรียบร้อยละ
อ่า น้ำเด็ด
เปิดเขาบอกให้เปิดแอร์เปิดแอร์ทิ้งไว้
ครับ
วันหนึ่ง
คือ มาดูที่นอนเราตรงนี้มันเป็นมันเป็นบ่อหนังเนาะ น้ำมันก็ไม่โดนนะครับ น้ำมันก็ไม่โดนก็ เป็นยังไงก็ไม่เปียก
เป็นก็ที่นอนก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นก็จะเป็นตู้ตู้ผ้าลุงเด่น
อ่า ตู้ผ้าโดนหน่อย ถ้าจะเสียก็
ขา ขาตู้ผ้าลุงเด่นมันก็
บวมเลยนะ
บวมแล้วมันแบะออกแล้ว
ถ้าเป็นไม่อ่านนะ เปิดไฟหน่อย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ ไฟเปิดประตูอันนี้ก็เป็น ตู้เสื้อผ้า
ก็
ทีแรกเราจะ built-in ตรงนี้แต่เรายังไม่ได้บิว
เดี๋ยวน้องฝ้ายก็จะมา ปัดฝุ่นตรงนี้ออกเพราะว่าพายุมาอีกแล้วค่ะตอนนี้ก็มืดตึ๊บมาอีกแล้ว
อ่าครับ นี่ถ้าถ้าจะเสียหายก็คือ ตู้เสื้อผ้าเล็กผมไปแหละนี่ ตรงนี้ความเสียหายมันครับเห็นไหมหนามัน เนี่ยมันคงจะบวมอ่ะอีกสองปีอีกปีเนี่ยคงจะ
ค่ะ
บวมอ่ะครับแต่ว่าตู้นี้ก็มาจาก เขาซื้อนานแล้วตอนอยู่
ซื้อตอนอยู่ที่
บ้านจะทันละ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวท่านจริงๆถ้ามีตังจะทำตู้บิวตรงนี้หลายหมื่นนี่ <laughs> น่ากลัวนะถ้ามันถ้าฝนมาอีกอ่ะ
ก็ ก็
อ่า
ถ้าก็ถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้มันก็คงไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
อืมครับ นี่
เดี๋ยว วันนี้ติดต่อให้ยายทานไปถาม
อ่า
ช่างแล้วเดี๋ยวช่างบอกว่าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
เดี๋ยวพามาดู นี่พามาดูถ้าฝนตกหนักๆนะครับนั่นจะเป็นดาดฟ้าของเราเรากะว่าจะมานั่ง ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างบางอย่างนั่งกินนั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่หนูเปลี่ยนความคิดแล้วลุงเด่น
ฮะ
เบิกตังค์ลุงเด่น หนูอยากทำตรงนั้นน่ะ
ทำอะไร
ทำเดี๋ยว
จะเอาจะเอาตังค์ไหนมาเบิกเธอ
กัน
<laughs> ก็ไม่เห็นบัญชีฉันเลี้ยงกันเท่าไหร่
เอาไม่ก็เบิกตังค์ส่วน
นี่นี่แล้วก็รูท่อมันเล็กอย่างที่ว่านั่นนะครับท่อขนาดสี่หูเองเนี่ย ลงไปอีกแล้วเล็กนี่ถ้าเกิดมีอะไร
เล็กมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะให้เขามาเจาะเอาสี่นิ้วใส่ใหญ่อย่างนี้เลยครับไม่มีทางจะนี่ละนี่ดูดิดูรูมันนี่ครับเนี้ย มันก็ตันสิ อืม
แล้วตรงนี้เราก็ทำความสะอาดบ่อยแล้วฝุ่นมันมาทุกวันเนาะเราเขาขับแล้ว
อ่าอ่า ก็สรุปถ้าจะเสียหายก็คือ
ตู้ผ้า
ตู้เสื้อผ้าตู้ตัวเดียว
ค่ะตู้ผ้าไม่เป็นอะไรค่ะขอบคุณ
อย่างอื่นไม่เป็นอะไรนะเตียงนอนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ
ครับ
ก็เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะหนัก
เมื่อคืนเธอนอนชั้นสองคนเดียวนี้ไม่ได้ยินเสียงตกโกกจากๆเลยเหรอ ไม่ลุกไปเข้าห้องนู้นห้องน้ำอะไรเลยเหรอ
ไม่ลุกแล้วก็ ฝนมันตกไอ้เราก็นอนเย็น สบายเลย
อ่า แล้วดูบรรยากาศวันนี้นะโอ้โหเหมือนจะมาอีกแล้วครับร้อนๆอบๆอ้าวๆ
ค่ะ
เหมือนจะมาอีกแล้วครับ
อากาศแบบนี้เมื่อวานเมื่อวานแต่เมื่อวานร้อนกว่านี้อีกเนาะเมื่อวาน
วานมันร้อนคนละอย่างวันนี้มันเหมือนกับ
วันนี้มันเหมือน
มันไม่มีก้อนเมฆอ่ะมันก็เลยร้อนๆแบบแดด
วันนี้มันเหมือนกับมันมันได้พายุไปอีกครึ่งนึงแล้วมันก็อากาศ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะแต่ก็ร้อนอยู่นะ
ครับ สรุปว่า ไม่เป็นอะไรนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆมากๆวันนี้จะให้ช่างมาเจาะรูเพิ่มละ นะอ่าก็อย่างเงี้ยดูดู
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องชายก็จะ
ดูมันซึมเนี่ยอันนี้อันนี้ใช่ซึมใหม่ไหม
ต้นไม้ค่ะ
ซึมใหม่นะครับดูน้ำน้ำมันเข้าตรงนี้แหละแต่ว่ามันซึมซึมซึมก็
นี่มันจะเริ่มแตกออกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแตกอย่างเงี้ยแหละ
อืมนะครับ แต่ก็
มันเป็นไม้อัดเนาะ
อ่าก็ไม่ก็ไม่มีปัญหาแค่นี้เนาะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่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 เป็นไรหรอกค่ะ
อ่าแต่ถ้าพื้นเรานี่เป็นลามิเนตเป็นอะไรที่เขาบอกว่านั่นน่ะ
อุ้ยร้องไห้เลยล่ะ
ฮะ
เหมือนบ้านบอลน่ะบ้านเจ๊แหม่มอ่ะ
อ่า
น้ำแกตอนนั้นน้ำแกก็เข้าบ้านเหมือนกันเพราะว่าระดับบ้านเขาอะมันต่ำใช่ไหมเพราะเขาทำบ้านติดแล้วฝนตกแล้วมันเข้าไปเขาได้รื้อแล้วค่ะ
อ่า บวมหมดเลย
บวมมันอ้าออก
บวมหมดเลยแต่ของเรานี่มันเป็น มันเป็น
แต่นี้มันเป็นเป็นกระเบื้องเป็นกระเบื้องแผ่นยอยาแล้ว
กระเบื้อง กระเบื้อง แล้ววันนี้ดีกว่าเดิมด้วยคืออะไร
ได้ล้างบ้านฝุ่นสะอาด
แล้วก็ บ้านใสแบบไม่ต้องลงน้ำยาอะไรคือเหมือนเหมือนบ้านใหม่ใสกว่าตอนทำใหม่ๆเนี่ยนี่ใสเลยครับนี่เออ โอ้
ก็ก็ดีอย่างก็ดีอย่าง
ใครเห็นอยากรูปใครอยากเห็นรูปแต่งงานไหม
อุ้ยอายเขา
อืมนี่ดูหน่อย สมัยสิบกว่าปีแล้วนะ
อายอันนี้ตอนนั้นน้องพายอายุเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
น้องเด็ก
ตอนนี้เธอตอนนี้เธออายุเท่าไหร่
อายุสามสิบกว่า อายุยี่สิบกว่า
ทำไมพี่แก่จังเลยวะเอารูปไปทำหน้านี่ก็นี่ด้วยนะ
อายเขา
ตอนนั้นวิดดิ้งกำลังดีนะเมื่อก่อนเนี่ย
ลุงเคนลุงเคนบอกว่าอะไรนะ
อะไร
เก็บไว้ดีๆนะลุงเคน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ลุงเคนลุงที่เคนเห็นแค่ภาพเดียวใช่ไหมไม่ไม่
<laughs> อ่า
แต่ก็
ก็ไม่เป็นไรเตียงเตียงก็โอเคนะเมื่อกี้เมื่อ
อันนี้อันนี้ก็ เมื่อเช้ามันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันน้ำมันนองหน่อยก็เลยเอาขึ้นมาไว้ข้างบน
อ่าผ้าปูก็เอาไปซักเอาไปเปลี่ยนใหม่ละ
ค่ะไปเปลี่ยนมัน
ก็ปลอดภัยดี ห้องใหม่สะอาดกว่าเดิมไม่มีฝุ่นไม่มีไรฝุ่นไม่มีอะไรสักอย่างเลยก็คือว่าล้างล้างห้องแล้วกัน
ก็ถือว่าทำความสะอาดบ้าน
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่ เอฟ ซี เขาบอกนะเป็นลามิเนตเป็นอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนงานเข้าเลยแหละคือคงจะที่แรกที่แรกเราจะใส่อย่างนั้นเหมือนกันนะเนาะพื้นอ่ะ
ใช่ค่ะที่แรกว่าจะใส่อย่างนั้นแต่ว่า
อ่า
อ่าช่างที่เขาเขาทำเนี้ยเขาแนะนำเราบอกว่ามัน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 สวยแล้วก็ ดีจริงแต่ว่า
นานๆไป
เวลานานๆไปมันรังถูกกัด
มันเหมือนเราไปนอนเราไปเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราไปนอนโรงแรมแล้วเวลาเวลาเราเหยียบดังขวับขวับอะไรเงี้ย
ใช่โรงแรม ค่ะเพราะว่าพวกนี้มันจะมีอายุการใช้งานของเขา
อ่าครับ
แต่อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้สวยเท่าเหมือนกับ อะไรนะแผ่นอะไรนะ
แผ่นลามิเนตแผ่นอะไรไม่รู้เขานั่นนะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นกระเบื้อง
ครับแต่มันก็ทนดี
แต่มันก็แต่มันก็ทนแต่มันก็โอเคอยู่ค่ะ
ครับสรุป เสียตู้ไปหนึ่งใบแต่ว่าไม่ได้เสียแล้วทิ้งนะเสียแล้วก็ใช้มันเดิมอยู่
ใช้ใช้ใช้เหมือนเดิม
<laughs> ใช้มันเดิมอยู่
เดี๋ยวรอ built-in มีอะไรก็
อ่า
ค่อยขยับขยายไป
อ่าเรามีตังกันว่าจะบีว่าจะ built-in แล้วก็จะตรงนี้จะติดม่านกันแอร์แล้วก็ตรงนี้ก็จะติดม่านทุกวันนี้เปิดแอร์หมื่นห้า บี ที ยู
ที่จริง
ลามไปห้องนี้ลามไปห้องนี้อีกเย็นไปหมดเลย
ที่จริงบ้านเรามันยังไม่ได้เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันเหลือการตกแต่งเพราะว่าแต่ว่าที่เราขึ้นมาอยู่ก่อนคือเราเอาหญ้ามาดูแล
แอร์ไม่ตัด อ่า อ่าครับ
ก็ยังไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่อะไรนะคะแค่ขอขึ้นอยู่ทำบุญอะไรค่ะ
อ่า แค่เอาผ้ามาสวดมาอะไรก่อนนะทำบุญกันเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะ
ก็อยู่กัน
เก็บตังเก็บตังอีกสักพักก่อน
ค่ะค่อยๆทยอย สร้างเนื้อสร้างตัวไป
ถ้าเออถ้าเรามีเราก็อาจจะบิ้วเยอะมีซื้อทีวงทีวีมาใส่เอง
ค่ะก็รอทีวีก็ยังไม่มีเลย
นี่ทีวียังไม่ทันได้เลยเพราะว่าตอนมาอยู่นี่ก็ซื้อมาซื้อทีวีสอง
สี่สี่ตัว
เออสองเครื่องแล้วไง
สองสามสี่ตัว
ซื้อแอร์นี่ก็หมดไปกี่เครื่องแอร์บ้านนี่มีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวซื้อแอร์ที่ห้าตัวก็หมดเยอะนะ
ค่ะ
<laughs> ซื้อมิตซูด้วยหมดเยอะ ไปไปแล้วครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะ ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายค่ะ ก็เป็นห่วงเนาะก็ก็เราที่แรกเราก็ตกใจเหมือนกัน
อืม
นอนเพลินเลยตื่นขึ้นมานึกว่าที่ที่ลุงเด่นมาเรียกหนูนะหนูตกใจนึกว่าแม่เป็นอะไร ไม่ไม่ไม่ <laughs> โทรมันจะไม่ตื่นอะไรเลยเหรอเอาเราก็นอนอยู่จะให้เราตื่นไปไหนมันยังไม่เช้าเนาะ
ตีห้ากว่า
มาดู <laughs> เดินลงมาจากที่นั่นเอ้า ซวยแล้ววันไรเลยทีนี้งานเข้า
เออ
ก็มันมีสองสามครั้งแล้วค่ะ
ก็
ครั้งหนึ่งที่เราไปต่างจังหวัด
คือเออ ครั้งหนึ่งเราไปต่างจังหวัด
แต่ฝนมันไม่แรง
ที่เราไปเชียงใหม่
มันมามันก็ปิ่ม
ที่เราไปเชียงใหม่นะวันนั้นมันกำลังแบบปิ่มปิ่มกำลังเลี้ยอีอีอีสัก
มันปิ่มมันมามันมันมานิดเดียวค่ะ
ถ้าน้ำถ้าน้ำอีกสักหนึ่งถังเนี่ยเข้าเริ่มจะเข้าละมันเป็นอุทาหรณ์โอ้โชคดีดวงดีมาก
แล้วเราก็เวลามันแรงเอ้ยมันแห้งอย่างเงี้ยเราก็พยายามปัดฝุ่นอะไรอยู่นะแต่ว่าเวลาฝนจะหนักๆอ่ะเศษที่มันเป็น
อ่า ไม่รู้มาจากไหน
ละอองนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
ใบมงใบไม้นี่เนี่ย
เวลามันมันรีบเข้าหรือเปล่ามันมา
เมื่อกี้ ไปหาช่างแล้วแต่ว่าเขาเกี่ยวข้าวอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า
ช่างบอกว่าเดี๋ยวจะมาดูให้ แต่ก็
อุ้ยเขาเอาสว่านใหญ่ยิงเอาท่อใส่ใหญ่ๆเลยนะ
แต่ถ้าเราทำเองไม่ได้มันจะแตก
นะ
เราไม่รู้วิธีเจาะ
อ่ะ ก็เลยให้เขาช่างเขาทำเถอะไม่ต้องทำเราเอง ไปแล้วครับนะคลิปหน้านะครับใครชอบ
โอ้ ย
คลิปอะไร
โอ้ยแต่ทำไมไม่บอกฉันทำไม
อ๋อ
โอ้ย เนาะธรรมดาค่ะ เอาแบบ <laughs> ทำความสะอาดตกใจตัวเอง
โอ้ อะไรของเธอ <laughs>
โอ้ย
ไปนะครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับครัวลุงเด่น Family บ้านยังอยู่ดีมีสุขนะครับอ่าเสียตู้ไปประมาณหนึ่งใบแล้วก็ ตู้ทีวีข้างล่างไม่รู้เป็นยังไงนะสองสามปีคงจะบวมอ่ะแพงตัวนั้นน่าจะบวมเหมือนกัน
บวมบวมค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันมัน เราไม่ระวังเอง ก็ต้องยอมรับไป
เธอน่าจะโดนด่านะ
บ้าหรือเปล่าก็ไปด่าฝนด้วยสิฉันไม่ได้บอกให้มันตกนี่
ฝนตกน้ำเข้ามาในห้องดังกวาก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 หลับเฉยเลยอ่ะ
แล้วเธอก็ยังหลับเลยทำไมเธอ
ผมนอนข้างล่างไงถ้าผมนอนข้างบนก็รู้หรอกไปแล้วครับพูดเล่นเฉยๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับครัวลุงเด่น Family ขอตัวไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ